สวัสดีค่ะ มาเจอกันอีกแล้วนะคะ ช่องแก้วคนชอบหวยนะคะ ใครที่ชอบแนวทางหวยฮานอยหวยลาวนะคะ ติดตามช่องนี้ไว้ได้เลย <coughs> คลิปทุกคลิปที่ทำขึ้นนะคะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ หวยมีเข้ามีหลุดนะคะ เป็นแค่แนวทางเท่านั้นนะคะ วันมาเลยวันนี้ฮานอยของเรา ฮานอยของเราวันนี้ อ่ะ วันที่ผ่านมา ที่ผ่านมาก็แบบนี้เลยนะคะ ปกติ ปกติ ปกติก็ ปกติกับพิเศษเข้านะคะ วี ไอ พี หลุดนะคะ ปกติเข้า วี ไอ พี หลุด ปกติเข้าสองห้านะคะ ฟันสองนะคะ ปกติเข้าสี่ศูนย์ เจาะสี่ศูนย์ วี ไอ พี หลุดนะคะ วี ไอ พี วี ไอ พี ไปหลักร้อย หนึ่งไปหลักร้อยนะคะ อ่ะ มาดูวันต่อมากันดีกว่า วันต่อมานะคะ อ่ะ โปรดใช้วิจารณญาณนะคะ วันมาก็มาแบบบูมบูมเลย พรุ่งนี้ได้อะไรเอ่ย พรุ่งนี้ พรุ่งนี้จะเป็น พรุ่งนี้หวยแบบ อืม มาอีกแบบนี้อีกแล้ว นะคะ เรามาดูกันเลย เริ่มกันที่ปกตินะคะ ปกติ ปกติ ปกติวิ่งลูด ปกติวิ่งลูดอยู่ที่ อ่า ฟันสาม แล้ว วี ไอ พี อะไรแล้วปกตินะ แต่ปกติ ปกติคล้ายกันแต่สลับ แต่สลับ ปกติ สามทหารเสือของเราวันนี้ อ่ะ ปกติ ฟันศูนย์ หวยจะสลับ ไปไปตามสูตรนะคะ ตามสูตรนะคะ สูตรมาแบบไหนก็แบบนั้นนะคะ อ่า ตัวเจาะ เจาะกันเลย เจาะสามก็ สามสอง สามหก สามเก้า อ่า ศูนย์ สาม ศูนย์หก ศูนย์เก้า แถม หนึ่งห้ากับ อ่า นี่นะคะ ปกติกับ ปกติกับพิเศษ วี ไอ พี วิ วี ไอ
ต้องฉีดน้ำเต็มขาเกงหมดเลย
วี ไอ พี วี ไอ พี วิ่งรูด วี ไอ พี สองสี่ ฟันนะคะ ฟันสอง วี ไอ พี ฟันสอง เจาะก็ สองหนึ่ง สองห้า สองแปด สี่ศูนย์ สี่สาม อ่า โปรดใช้วิจารณญาณนะคะ
ผมไม่แก้วสองคนก็ถามมาเลย
หวยทุกหวยมาตามสูตร
ในกระเป๋าอย่างเดียวกลัว ถามมันอีก
จะมาในรูปแบบไหนเนาะพวกนี้
ขนาดคนแรงยังหนีอ่ะ คนแรงยังหนีอ่ะเนี่ยเนี่ยว้าวว้าวว้าวยังหนีด้วยหนีหมดเลยอ่ะ
กันทุกหน่อยนะคะ กันไว้นิดนึงนะคะ
ยังหนีอ่ะ
หรือไม่กันก็ได้ แล้วแต่นะคะ งบน้อยก็ไม่ต้องกัน งบเยอะก็กันสักนิดนึง แน่นะคะ จะเด่นอยู่หนึ่งห้า ห้าหนึ่ง กัน กันไว้นะคะ ซื้อแค่พอลุ้นนะคะ หวยมีเข้ามีหลุด คือแค่ตามสูตรคำนวณนะคะ เราไม่รู้ว่า นอยจะมาแบบไหนเนาะ ปกติ เอ้า ไม่ใช่สิ ตลกแล้ว แก้วตลก แก้วตลก พิเศษ พิเศษ อ่า พิเศษนะจ๊ะ พิเศษนะจ๊ะ
ใส่กุญแจบ้านกันด้วย
พิเศษนะคะ เขียนผิด ปกติ <laughs> สมองเบลอ เขียนผิด เขียนผิด ปกติฟันสูนะคะ วี ไอ พี ฟันสอง อ่า กันทุกหน่อย นี่นะคะ พรุ่งนี้นะคะ อ่า พรุ่งนี้ วี ไอ พี พิเศษปกติแบบนี้นะคะ
พรุ่งนี้
ขอให้ทุกคนนะคะที่ตามหวยนะคะ รวยๆปังๆกันทุกคนเลยนะคะ ชอบก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ กดติดตามด้วยนะคะ กดถูกใจให้ด้วยเด้อ รวยๆปังๆนะคะ พบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ